พุม่มเนี่ยเอออันนี้ได้อยู่นี่ยเดี๋ยวเบาจะไปขทางไปนองตะไคร้นี่เปื้อนเนาะนองตะไคก่ของเข้าทางนี้แล้วว่ะอ๋อผืนเดียวผืนเดียวเพิ่งจสิซอยอยู่มาบ้านมามามาซอยเพื่อนเนี่ยพักรถพักเราหัน โอเคโอเคเดี die, left left. Okay. ๋เดี๋ยวเดี๋เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาผู้ให้ก็ให้เนะโอ้โหผู้ให้ก็ให้มาในทางไปนองตะไกร้นอัตยเนาะอ่าน่องน่ะ เพิ่นดำหน้าเข้าใช่เลยพี่น้องนาหนองนอกแถวที่เข,เข้าหนองในเนาะมื่อน,นี้มาหาอยู่หากินพี่น้องนี่นี่หนองในอยู่ตัวน,นี้นี่อยู่ก้นร้างเลยพี่น้องเนาะทางกันยะเนาะลำบากเข้ามาเมื่อน,นี้เนี่ยสิพาพี่พาน้องหากิน,น,กนแต่ว่าสิได้ยังไปเบิ่งน้ำกันแต่ว่าเพิ่นว่าว่าป่าเดี๋ยวนี้กำลังบุกเนาะหนองน,นี่เพิ่นว่าคนช่อนคนแซะหลายเนาะไปเบิ่งน้ำกันคนมาลดฮอดหนองเลยพี่น้องท่านผู้ชม เขาบาทันมาเขามานะคนรถมันอยู่ไกลเขาบอกยังให้ทห้เจ้าเสียงรถรถใหม่มดกุ้คนรถไทยมัดบัญหานาี้ะเพื่อสิได้นะเขาหดพี่ลเลยเาะอยู่เขาก็บสบายหัวใจแม่นบอกเห็นออามาพุทะป้าวจะพุ่นในรถไหนเสื้อเขานี่ <c oughs> อันนี้มันกระยักนนํำซ้ำนั้นนี่ลราบ,บริเวณหนองพี่นนอะอันนี้เพิ่นเอินว่าน้องตะไคร้เนาะออกจากก้นซางเนาะ ที่ว่าบ่อนหาอยู่หากินเนาะตัวนั้นมันเป็นนองเนาะเนาะบนบอแปลงท้ายให้เบิง่งแต่นองนอกอันนี้นองในเนาะคนมื่อนี้กะเริ่มมาอยู่แต่ว่าเห็นคักแท้แหละวันเสาร์วันอาทิตย์หลายพี่เนาะหินก้อนนี้ยังบวิทนี่ตัวนี้ออกจากน้น้างนออกมาใจจากคุณทำประภาเนาะแต่ว่าบ่แห้ง แต่เหลียงซาวมื้อนแค่แค่กมอนนี่ได้หมดกุ้มเนาะสายห้วยตัวนี้ละบ่แปลงบ่ทันเคยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะหามื้อนี้ติดตามเบิ่งสิได้ลงหากินว่าเฮาสิได้ังแน่เนาะแต่ว่ามามื้อนี้ก็คือสิได้อยู่เนาะแต่ว่าช่วงนี้ยังหนาวอยูู่กแบ่บ่ได้าดิียมื้อนี้ก็บอนเบิดนะ món bón món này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  này, này. Kê khay này này món นี่หลายเติบอยู่ไปกี่เพยเฮ็ดนะพุ่มนี่ยนะได้เลือ้องโอเคแล้วล่ะเ,เขาไปย่างผาดน,น,น,นะนะขั้นน้ำนะี่เดี๋ยวดูวดดวตัวนี้นสองสามนี่ สองตัวสามตัวได้ไดเกือบปีปงเลยเดย้โอ้ค่ะอะไรเห่เนาะพัดีค่ะเห็นบีสลามไปทั้งนี้นี่สลามมากระไรครับทงบุกขันในทางนี้ทางนี้ขันมันมีกกตุ่มแย่ยนะนะฮะเลาะบ,บางหนองก่อนคนโบราณป,ปีนี้เนาะปลากรบโบราณเนี่ย ป่าเรามันมดแล้วเบิ่งเป็ดมุดตะเก่าแถวนี้แหละข้าเจ้าสีเฮ็ดนาอะไนี่มันเป็ดเลยป่าดูพวกแก่นตะเก่าท่าบน้ำมุดเลยนี่ตัวนี้เป็นให้นาหมดแล้วเป็นของบุคคลหมดละมดแล้ว quả của nó hình ha Quả bằng hình tổ nạ cho hả? Mặc kì hình ha Nóng nhá hả nè? รวบตัวหน้าฮะนะาควายไปมาแม,ม่น้ำเลยควายลงมาตะกวนบอก ก็ทีมาเลยเห็นควายมาไปถือกล้องมาแล้วม,ม,มันจะได้ล้มเนอะมันจะเงีน่ไง เห็ดน,น้ำป้าเจ้าว่าได้เน้ะใช่นี่จะป้ายนี่ป้าก้าน้อยที่หเลยเนะี <c oughs> ่อดเล็บมือนะเล็บมือเขาป้าน้อยกว่าป้า <c oughs> Quay nó cốt vạn mục quát lại, mục lại vạn bố quát vạn mục quát vạn mục quát

<laughs> ได้แนละ้วเขากัดนั้นได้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 คว่างแห้เห็นกัดนะั่นนะมันจอนล่ะป่ามันมันรีป่ามันรีเลยจ้ะ <c oughs> <c oughs>

ค่อยบนหนาวเนาะมีแต่มีแต่ลงน้ำจำปล่อย

เมกันนะมกันโมแค่มูน่นวอาพอได้ดูฟังแได้ป่าน้อยแ่เอ่งืน้วยพีเยะมองขเขารคมเตามกระทือนกะทินมันอนี้น,นะมันจังป่ามัน,นจังโหราเออ อยู่นี่อ๋อเข้ามา bọ พี่ป่ะอ๋ออยู่แล้วแหละมันจะ นีอเลยเติอเนาะนี้นะในป่ามัเป็นเน้แก็งแกงเ้แขงกินง่ายไปพัวบานไปเฮ็ดได้ตอนนี้ได้โอ้ได้ได้แล้วผพิ่นี่ได้แล้วสามสโลโอ้บุได้มาเก๊หอยได้เยอะหึงตแรกล้ลงพอได้ อาเดี๋ยวได้ดาหมูเอาเอาไม่เอานี่มาฟามองนด้เปไหนยังัเบิงสามสิบพเนาะขี้เหงื่อสามสิบพ่โอ้พอดูดน้ำชีแห่งน่อ้วบ้านไปใส่ะไรสุกแล้ว อร่อยปะักๆัก,กแ่น,บนะบ่ห้ป่าใหญ่ทึกกินแล้วกับคอนะคอชิ้นใหญไปตอกนะกินข้าวรเห็ดน้ำพุ่มนี่ <c oughs> เออมันบูนี้ก่อนไรกับป่ามีแต่อ้มขึ้นเท่านั้นนะอ้มนี้พระเจ้าคันบุพเพศนำมู่บุพเพศหน้าบุพเพน้าป่าทำตะกี้ยังไม,ม,ม่มีป่าเป็อย่างไร ข้าวน้อยสองสตัวนึกนะครับได้ได้ยู่ป้าละตัวสองตัวอืมอืมน่ไหมันพอกเนาะมันออกนอุ้มนขึ้นย่างขึ้นอืมเยมึเล่นอ่ะฝนเลยอืีา่าบ่ให้ปลาใหญ่ทึกกินแล้วกัคอน่อคอขึ้น,นาไปตอ,องแน เอาตูด่ใหญ่ใบย่าใหญ่ใบไม้ก็ได้เอากินบาได้รูปรูคู่เข็นเลยด้อขาันี่ก็สิว mhm. ิตใบเสียงสนีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าว่าหาบ้านแรงละสิต่อเสอพี่สองเนาะมันยาวคนละพี่น้องเนาะอันนี้มาหนองตะไก้เมือง่ะแค่แข่ขมวนคือว่าถ้าคนสร้างหรือว่าเพิ่นเอิญว่านองตะไก้ในเนาะหรือนองหินนองตัวนี้แล้วมันติดใส่เครือข่ายเดียวกับสาหนองเท่าหรือว่าทาประเสียมพี่น้อง แต่ว,ว่าต่อไปนี่นักท่องเที่ยวเข้ามาได้เนาะทานผู้ชมนี่ทางเข้ามานี่นะลิปนี้วิโรนี้ก็ไปก็เด้อพี่น้องเขาเนาะ